ก็สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเนาะกับบ่าว Hin Channel นะครับ วันนี้ผมสิพาทุกคนมาเฮ็ดเมนูที่มีชื่อว่า ผัดหอยจุบหรือผัดหอยขมเองนะครับเนาะมื้อนี้ก็เป็นเมนูอีสานบ้านๆบ้านๆเฮ็ดแบบง่ายๆนะครับเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าว Hin Channel ก็ได้อ่านำหอยจุบมาเฮ็ดกับข้าวนะครับเนาะมื้อนี้ก็เฮ็ดบ่ยากบ่ยากเนาะครับ อ่าเมนูนี้ก็สิมี วิธีทำอยู่แค่บ่กี่อย่างนะครับนะอันก็คือหอยจุบนั่นคือหัวใจสำคัญนะครับเนาะสิ่งที่สองก็คือ สิ่งที่เราจะใส่ก็คือกระเทียมพริก แล้วก็น้ำตาลซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำปลาชูรสรสดี แล้วก็น้ำตาลอีก สัก หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเนาะให้มันออกหวานๆแหน่จักหน่อยนะครับเนาะบัดพอเฮ็ดออกมาแล้วแล้วหน้าตาก็สิเป็นตากินเป็นตากินนะครับเนาะแต่ก่อนสิเสร็จกระบวนการขั้นตอนสุดท้ายนะครับเนาะเป็นหัวใจสำคัญนะครับเนาะก็อย่าลืมใส่ น้ำกะทิชาวเกาะนะครับเนาะให้ออกมันๆแหน่จักหน่อยนะครับเนาะหลังจากนั้นก็รอให้เขาเข้าน้ำเข้าเนื้อกับ หอยนะครับเนาะให้ ออกมันๆแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ หลังจากนั้นเราก็อย่าลืมใส่สิ่งสำคัญนะครับนั่นก็คือใบกะเพรานะครับเนาะเพื่อให้มันมีกลิ่นหอมหอมนะครับเนาะพอเฮ็ดออกมาแล้วแล้วหน้าตาก็สิเป็นตากินตากินเนาะครับเนาะนี่บ่าว Hin Channel เฮ็ดแล้วแล้วก็ เฮ็ดไปนำหอมไปนำเนาะครับเนาะเมนูนี้ก็เฮ็ดบ่ยากนะครับเนาะผู้ใดก็สามารถเฮ็ดเองได้เป็นเมนูง่ายๆสำหรับ กับข้าวเช้าหรือกับข้าวแลงนะครับเนาะ นี่แหละครับ นี่คือสุดยอดเมนู ที่มีชื่อว่า ผัดหอยขมหรือผัดหอยจุบนั่นเองครับ ก็อย่าลืมกด ติดตามขอบคุณและสวัสดีครับผม